大家好，欢迎大家来上课。这节课是汉语基础3。首先，老师自己介绍一下，我是周老师。好，是啊，最近那个世界上有一个重病毒是吧？还没好呢，让你们有困难了，太乱了哈，是吧？哈，现在老师做很多很多的视频，很多很多的知识让你们学习。老师希望大家好好学习，认真学习，好吧？ ก็สวัสดีนักเรียนชั้นม 5/15 ทุกๆคนนะครับผมเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันเนาะภายใต้สถานการณ์แบบนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้เนาะครับ เรามาดูสำหรับวันนี้เป็นการประถมนิเทศรายวิชานะครับผมก็จะเป็นการแนะนำรายวิชาเนาะอันดับแรกเนาะเราซื้อก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมเราซื้อชื่อ Dechchat Tongdee นะครับผมหรือโจเหล่าซือนั่นเอง ในสถานการณ์เหตุการณ์ปกติเราซื้อก็จะนั่งทำงานอยู่ที่ ตึก6เนาะห้องพักครูก็จะเป็นห้องเล็กห้องที่3นะถัดจากห้องอาจารย์ฝรั่งนะครับผม หากนักเรียนคนไหน เหตุการณ์ปกตินะถ้ามีการส่งงานอะไรก็สามารถส่งได้ที่อาคาร6นั่นเองแต่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราซื้อก็จะให้ทุกคนส่งภาระงานภายใน Google Classroom ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของส่งที่ LINE เนาะเราจะมีกรณีที่เราเรียนในเรื่องของบทสนทนาก็จะมีภาระงานให้เรา ทำก็จะเป็นการอัดเสียงบันทึกอัดเสียงในโปรแกรม LINE นะครับแล้วก็ให้เราส่งในกลุ่ม LINE นะรู้สึกก็ขอความร่วมมืออันดับแรกเนาะก็ให้เราไปเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อจริงนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษา ไทยก็ได้เนาะเพื่อจะให้เราทราบว่าหนูเป็นใครเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้คุ้นชินกันนะครับก็ฝากตรงนี้ด้วยเนาะเวลาส่งงานบันทึกเสียงต่างๆนะครับ เราจะมา ต่อไปเรามาดูนะครับการแนะนำรายวิชากันบ้างนะครับผมวิชานี้เป็นวิชาภาษาจีนพื้นฐาน3นะครับผมเป็นตัวที่3แล้วเนาะหลังจากที่เราเรียนกับเราซื้อส้มมาก็คือภาษาจีน1กับภาษาจีน2สำหรับภาคเรียนที่1ของม 5 นี้ก็จะเป็นภาษาจีน3นะครับผมรหัสวิชาก็คือจ32201นั่นเองนะครับผม ก็รับผิดชอบโดยกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับ แล้วก็ รับผิดชอบหลักๆก็คือ กลุ่มภาษาจีนนั่นเองเนาะ ก็เรียนทั้งหมดอยู่ที่ 100 ชั่วโมงด้วยกันก็คือ 5 คาบต่อสัปดาห์ รวมก็เป็น 2.5 หน่วยกิตเนาะเยอะไหมสำคัญนะวิชานี้สำคัญเป็นวิชาหลักของเราด้วยซ้ำไป เรามาดูผลการ เรียนรู้กันบ้างนะครับผมฟังนะข้อที่ 1 ก็คือเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะในการฟังพูดอ่านเขียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำศัพท์และบทสนทนาในชีวิตประจำวัน อันนี้จะเป็นจุดหัวข้อคือเป็นทักษะรวมก็คือฟังพูดอ่านเขียน ดูข้อที่ 2 ก็คือสามารถ รู้กลุ่มคำประโยคตามหลักการอ่านออกเสียงภาษาจีนได้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสัทอักษรจีนเนาะใน ระบบของหลักการออกเสียงภาษาจีน 3 เพื่อให้นักเรียนสามารถพูดโต้ตอบประโยคสั้นๆ เพื่อ สื่อสารระหว่างบุคคลได้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันในการสื่อสารระหว่างบุคคล อาจจะเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆนะครับผม ที่เราจะต้องได้เรียนกัน 4 เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจคำสั่งขอร้องและประโยคง่ายๆในสถานการณ์ต่างๆได้ สถานการณ์ง่ายๆนะครับผมอย่างเช่น请坐上课了อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ เราจะต้องรู้เนาะ มาดูข้อที่ 5 กันบ้างนะครับผม เพื่อให้นักเรียนบอกชื่อคำศัพท์และความสำคัญอย่างสั้นๆ เกี่ยวกับเทศกาลและวันสำคัญต่างๆของจีน บอกความเหมือนหรือความต่างระหว่างเทศกาลงานฉลอง และประเพณีตามวัฒนธรรมของจีนและ ของไทยได้ เราต้องเรียนไปแล้วเราก็ต้องเรียนเรื่องของวัฒนธรรมเข้าไปด้วยนะครับผมเราก็จะต้องสามารถเปรียบเทียบความเหมือนความต่างนะครับ ที่สำคัญก็คือความเข้าใจระหว่าง กันและกันนะครับ ทั้งสองวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นไทยแล้วก็จีนนะครับ ในส่วนของข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 6 ก็คือเพื่อให้นักเรียนเข้าใจความสำคัญ ตอบคำถามสรุปและแสดงความคิดเห็นพร้อมให้เหตุผล เรียนมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วสามารถนำไปใช้ได้เราจะต้องบอกเหตุผลของมันได้นะครับกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเนาะ การเรียนภาษาไม่ต้องกลัวถูกกลัวผิดคือพูดออกมาเลยเราซื้อไม่ว่าเนาะก็คือพูดให้มากที่สุดเนาะ รวมทั้งหมดก็คือ 6 ข้อด้วยกัน สำหรับที่เราจะเรียนกันทั้งหมดก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด 5 หน่วยด้วยกันนะครับผม หน่วยที่ 1 ก็คือจะเป็นในเรื่องของ 你常去图书馆吗แปลว่าอะไร你ก็คือคุณใช่ไหม去ก็คือไป图书馆ก็คือห้องสมุดมาก็ไหมก็คือคุณไปห้องสมุดบ่อยไหมอันนี้ก็คือในเรื่องของหน่วยที่1นะครับในส่วน grammar เราก็จะเรียนเรื่องของ常常ก็คือบ่อย你常去图书馆吗คุณไปห้องสมุดบ่อยไหม你常去超市吗คุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยไหมอันนี้ก็คือ ในเรื่องส่วน grammar เราจะเรียนในเรื่องของ常ก็คือบ่อยนั่นเอง อันนี้ก็คือเวลาเรียนทั้งหมดก็อยู่ที่19ชั่วโมงด้วยกันนะครับน้ำหนักคะแนนก็อยู่ที่15คะแนน มาดูหน่วยที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ他在做什么呢他在做什么呢他ก็คือเขาใช่ไหม在在ก็คือกำลัง正在ย่อมาจาก正在做做ก็คือทำ什么呢什么ก็คืออะไรก็คือ他在做什么呢ก็คือเขากำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับ ในเรื่องนี้เนาะ grammar ก็จะเป็นในเรื่องของ正在นะครับก็คือกำลังนะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่正在ก็คือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่19ชั่วโมงด้วยกันน้ำหนักคะแนนก็อยู่ที่10คะแนนเนาะในหน่วยนี้ มาดูหน่วยที่3我去超市买东西我去超市买东西我去ฉันไป超市ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ买东西买东西买ซื้อแต่คำว่า卖ก็คือขาย买ซื้อนะ卖ก็คือขาย东西ก็คือสิ่งของนะ我去超市买东西ก็คือฉันไป ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ก็จะเรียนในเรื่องของ去เนาะที่เป็น grammar 去ก็คือไปนั่นเอง ก็เวลาเรียนก็อยู่ที่19ชั่วโมงนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่10คะแนนเช่นเดียวกันกับหน่วยที่2มาหน่วยที่4กันบ้างนะครับหน่วยที่4ก็จะเป็นในเรื่องของ我可以试试吗我可以试试吗可以试试吗可以ก็คือสามารถ สามารถหรือว่าได้ก็ได้เนาะ试试试试คำนี้ก็คือเป็นการซ้ำคำกริยาในรูปแบบของ AA อันนี้เราซื้อพูดไว้ก่อนเนาะยังไม่ได้เรียน มาก็คือไหมก็คือฉันสามารถลองได้ไหม我可以试试吗แกมมาบทนี้ก็จะเรียนเรื่องของ试试ก็คือการลองนั่นเองเนาะลองใส่ลองสวมใส่อะไรประมาณเนี้ยแหละ เราค่อยมาดูกันคะแนนก็อยู่ชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่19ชั่วโมงเช่นเดียวกันน้ำหนักก็อยู่ที่15คะแนนนั่นเองมาดูหน่วยสุดท้าย ชื่อว่าหน่วย祝你生日快乐祝你生日快乐อันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับผลการเรียนรู้ที่5เนาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมความหมายความแตกต่างเราก็จะมาดูกันตรงนี้祝你生日快乐ก็คือสุขสันต์วันเกิดนั่นเองเนาะเวลาก็อยู่ที่19ชั่วโมงน้ำหนักอยู่ที่10คะแนน ทั้งหมดทั้งรวมเนาะ5หน่วยด้วยกันเวลาเรียนอยู่ที่95ชั่วโมงเราจะมาบวกเพิ่มตรงกลางภาคอีกเนาะที่จะต้องใช้เวลาสอบอีก2ชั่วโมงแล้วก็สอบปลายภาคอีก3ชั่วโมงรวมเป็น100ชั่วโมง ที่นี้มันไม่ถึง100ชั่วโมงหรอกเราก็ต้อง ปรับตามบริบทเนาะแล้วก็ ไม่ถึง100นะถึง100แน่นอนแล้วซึ่งก็จะปรับให้เข้ากับบริบทนะครับในการเรียนการสอนออนไลน์นะ ส่วนคะแนนทั้งหมดก็คือ100ใช่ไหมครับก็คือระหว่างเรียนเราเก็บไปแล้ว60เนาะ ก็จะมีตรงที่สอบ กลางภาคอีก20สอบปลายภาคอีก20ก็รวมเป็น100คะแนนนั่นเอง เราซื้อก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากนักเรียนทุกคนเนาะเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับผมก็ไม่มีใครพร้อม 100% หรอกแม้กระทั่งตัวครูเองเราก็ต้องปรับตัวเนาะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้วิดีโอคลิปหน้าก็จะเป็นในเรื่องของ เราซื้อก็จะให้ภาระงานนะครับภาระงานแรกเนาะให้เราทำก็คือการแนะนำและทำความรู้จักกับนักเรียนนั่นเองเดี๋ยวเราซื้อจะลงให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้วิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ再见。